โอเคอ่ะ เดี๋ยวนะกูนอนมาได้อะไรอย่างวะเนี่ย จะลอกกันสายตายนะมึง มาพร้อมยัง เดี๋ยวนะอาจจะขึ้นตะบูนั่นแหละ เดี๋ยว <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ตรงไหน ฮะ อ๋อใกล้ใกล้ไกลๆเตียง <laughs> เออกูเห็นภาพแล้วเนี่ย เออ มันติดไหมเอาตรงนี้เลยบอกอ่ะตรงนี้เลยบอก ใกล้ไปแฮมกะมันระเบิดแหงนั้นเลยอ่ะ กูก็มาใกล้สู้มันสักเตือใส่ อ่ะรถรางมึง โอ้ ลาก่อนรถรางหลายระเบิดแน่นอน เกิดปุ๊บมันระเบิดต้มแล้วมั้งใส่ อ่า ขุดดินแบบหน่อยเหรอ อ่ะมึงจัดการมาใส่ อ่ะมึงจะสะพาวตรงไหน ไอ้เอาโซแซนมาแล้วกับหัวมัน หน้ากูเบลอไปเลยกูเปลี่ยนสกินแป๊บนะ เอาหมูดีกว่า เออ นักรบหมู ต้องพื้นที่วางหัวมา ใส่มึงบัฟแล้วอ่ะมึงบัฟแล้วอ่ะ อ๋อเออมากินตัว เออสว่างแต่ตัว กูกลายเป็นคนกลางคืนไปแล้วเนี่ย ได้อ่ะ จัดไปลูก ใครเอาซิลทัดมาขุดไอ้สายมึงเอาซิลทัดมาขุดกันแหละ อ่ะ อ่ะ ถ้าจะไม่ได้เอาไปตัวละกูว่า เจอแน่นอน ไอ้สายมันสะพาวแนวนอนแนวตั้งได้หมดว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะต้องไปเหยียบ รางไม่ค่อยดีเลยใส่ฮะ เหมือนกูถึงรางร้ายกูนั่นละตื่นเต้นจังเลย นั่น <laughs> โหลดดีละใส่ เจอ เจอกันไปชาติต้องการนะ เออเปิดระเบิดอ่ะ โอ้โอ้มันระเบิดหลายรอบติดพิษติดพิษ มันรอดแล้วกันสาย เริ่มหายละ เอาไประเบิดจันเพศเลยที่จริงอ่ะ เห็นนั่นคือระเบิดจันเพศเลยมา ฟันได้กับวะโอ้ยเหี้ยระเบิด ไปไหนมึงไปไหน โอ้ยกูขึ้นมาน่ะ โอ้ยของดีว่ะ มันมีไหนเนี่ยมันมีไหนเนี่ย สายโอ้ยเหี้ยโดนกูแล้วโดนกูแล้วติดพิษแล้ว ใส่ถอยก่อนเหี้ยจะตาย <laughs> ถอยแล้วถอยแล้ว เออ กูอยากพามึงไประเบิดชั้นเพชรมาเลยตอนนี้ โอ้ยมันไซโล่แล้วมันไซโล่แล้วมึง Wither skeleton ใส่กูฆ่าอะ โดนผีก่อน โอ้ยสลาม โอ้โหใส่ถอยว่าถอยว่าเหี้ยเฮงแต่ตัว วิ่งหนีกันใส่กูจะตายแล้ว ยาปั๊บกูเอื้อไอ้ใส่กูตาย <laughs> ปอปออะไรใส่กูลืมอ่ะกูโอ้โหตื่นเต้นอ่ะ อ่ะเกาะ ต่อใส่ไปได้เก็บเกาะแล้วกันป่ะ ตะกี้ไปกินยาปั๊บแล้วนะ ไม่ได้ปั๊บเสื่อมเลย กั้งว่า มันระเบิดอ่ะ เดี๋ยวสลามมาเอานะ กูไมามีเวลาทะเลาะกับมึงไอ้สายกูโดนสลามฆ่าตายเลย <laughs> เกิดที่ไหน พูดเลยกะ โอ้ยดูไอ้สายที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มันมีใครพร้อมอ่ะ อืม กูไม่ใช่ไดน่ะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว สาย เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว หนีสิไม่น่าถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอทำฮีวะของโต๊ะเคียเบอร์สาย ของมึงของกูต้องเก็บของกูแหละ มีก็หินอ่ะ โอ้มันโตยหาไอ้จนเจอว่ะ สายเออไม่โหชิบหาย โอ้โห โอ้ยหนีแล้วสายกูหนีแล้วสายกูหนีแล้ว โอ้โหใส่หัวแต่ตัวอะ ครัวใส่แบบโคบเลยสาย พี่องค์พี่แอ็กไม่ได้เก็บเลยนะ เพื่อเบคอนของเราเอามันจะระเบิดบอมบอมบอมไปกลาง อ๋อเรามีไม้แล้วอ่ะ แม่นแม่นนะเข้าใจ เกือบโดนเหมือนกันอ่ะอ้ายหนีมาไกล จะทำหีบเก็บครัวโอ้ยไอ้นี่กลับมาป้อมป้อมป้อมติดๆอย่างไรน่ะ โอ้ยจะวาง เอาไหมอยากไม่หินเดี๋ยวฮะ ดอกกุหลาบสีดำนี่ไหมอยากจะใส่ เออ เหมือนมีประโยชน์ครับนี่นะ โอ้ชอ อ้าวใส่เอ้ยบล็อกมีเป็น บล็อกแตกเป็นล้านอ่ะ อยู่ที่เดิมอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กับติดพิษนี่น่ารำคาญมากเลยครับ ใส่มาไอ้ตำแหน่งเดิมได้กว่าวะ 0 600ปลาย ของมีนี่เลยน่ะ โอ้โห โอ้โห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  โอ้โห ไกลกะไกลอะ เฮ้ยจริงเขาน่าจะทำจุดเกิดไว้บนเหมืองเนาะ ครัวมันเยอะไอ้สายกูหมูจะเอาทิ้งอย่างใดวะ เออทุกอย่างอะบล็อกระเบิดเป็นล้านอะ แล้วกูส่งคลิปไปดู บล็อกระเบิดเต็มพื้นอะมันมีที่ไหนว่าง เอออันนี้แหละ ใช่เข้ามา โอ้โหหนีแต่ตัวไอ้สายกูต้องมาหนีอ่ะ โอ้โหเก่งชิบหาย <laughs> เดี๋ยวพลังกูมารีเจนได้เลยอ่ะ อืม ปะท้อ ไอ้เหี้ยมาแล้ว ทำระเบิดอะไรสายขึ้นพอกะ เพชรตกเฮียเบอร์คีปเปอร์มันใช้เวลาก่อน จะตายแล้วมึงจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วกูก็จะตายมาเก็บความกูฆ่ามาแล้วกูฆ่ามาแล้ว กูเหลือพลังนิดเดียวตายเหมือนกันมันตายแล้วมันตายแล้ว <laughs> ไอ้สายกูตายไปตัวเอง เออระเบิดป้อมแหมเออชุดเกราะกูหายแล้วเนาะ สายมึงถึงยังครับ อยู่ เอออยู่ใต้ดินครับ0666 600ปลายแหละมันจะมีแท่งนั้น มากอยู่อะ โอ้เก่งแต่โดยสาย ไออยู่-106แล้วก็600ใต้ดินอ่ะ โอ้ยดาบกูมีไหนเนี่ย โอ้มอกมันมีดาบสู้แมงมุมยังลำบากเลยเนี่ย โอ้ผีแมงมุมผีกระดูกมันทำลายบล็อกไปเลยนะสาย เอ้า skeleton มากูแล้ว ดาบมันมีเนี่ย โอ้ย skeleton มันมีเวลาก่อนฮะ ฮะ เออกูโดนซอมบี้ธรรมดาตบ ถึงแล้วกันสาย ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วมึง มี ไอ้ก็มีคบเพลิงเป็นห้องเนี่ยปักอยู่หน้าถ้ำเนอะ เออ โอ้โหใส่เฮียเบอร์เฮียเบอร์ว่ะ เฮ้ยนี่ขวานซิ่งมาก่อน เออลงมาเลย อืม save point ไปก่อนไอ้ปาหิมผา โอ้แต่แบบคิดว่ามันจะระเบิดขนาดนี้นะใส่ โอ้ใส่ โหดแต่อะ กระตุกกับมึงบล็อกเป็นล้านอะ <laughs> บล็อกพังเป็นล้านเลยใส่ มึงมากระตุกกระแปลกแล้ว ใส่กูเห็นชื่อมึงแล้วมึงหากูเลย ชุดก้อยหายวะพังแล้วก็ปะ <laughs> นี่ชื่ออะไรกูเสียวมันหายไปไหนแล้วมึงเจอ แม่นแม่นแม่นถอยมาถอยแล้วยิงเดี๋ยวเอาขวานซิ่งไป เดี๋ยวจัดการนะถอยการต้องแพ้ดีไว้ เอามาหมีกูกับมาหมี มีแค่บล็อกอะไรอย่างกับหมู บล็อกโง่ๆเนี่ยทำหีบได้แล้วก็เก็บของเหรอ โอ้โหใส่เป็นการสู้ที่เออตื่นเต้นเลยว่ะโอ้แปลว่ามันยากแต่เฮ้ย อาจจะวิ่งมาเก็บของแล้วนะป่ะอ๋อเนี่ยเรามีหีบอยู่อันนึง ดอกกุหลาบกุหลาบดำนะได้ใจเก็บก่อน มันคืออย่างโมโหแต่มาก่อนเหมือนประชาชนต้องการนะ เว้ยเว้ยเอาขวาน ใส่ไม่ใช่ชุดกอกู <laughs> เนี่ยกุหลาบดำ โอ้โหแต่เตยใส่ มาหายหรอกแถวนี้แหละ หายไปแล้วก็ ตอนที่ไอ้ฆ่ามันตายไอ้อยู่ริมจอกพอดีมันระเบิดไอ้พร้อมมันอะ คือไอ้ฟันมันเซตไอ้ติดพิษไงไอ้รู้ว่ามันรอดเหมือนอะ โอเค